สวัสดีครับ คลิปนี้ Aconatic ขอนำเสนอพัดลมไอเย็นรุ่นล่าสุดภายใต้แบรนด์ ACLO ซึ่งตัว Cooling Pad นี้มีประสิทธิภาพในการทำความเย็นและช่วยส่งมอบความเย็นได้เป็นอย่างดี ทั้งยังมีคุณสมบัติในการดูดซับความชื้น แต่กันน้ำ และสามารถกรองฝุ่นละอองได้อีกด้วย บรรจุน้ำ สิบสอง ลิตร ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาเพียง ห้าจุดสอง กิโลกรัม สำหรับรุ่นนี้ตัวเครื่องสามารถปรับแรงลมได้ถึง สาม ระดับ และปรับโหมดการทำงานได้ถึง สาม โหมด คือ Medium Natural และ Sleep ปรับซ้ายขวาได้อัตโนมัติ และสามารถตั้งเวลาปิดเครื่องได้ สามสิบ นาทีถึง สี่ ชั่วโมง การใช้งานหน้าจอระบบทัชสกรีน หรือสั่งงานผ่านรีโมทคอนโทรลก็ได้เช่นกัน ช่วยให้สามารถใช้งานตัวเครื่องได้อย่างง่ายดาย พัดลมไอเย็น ACLO รุ่น เอ ซี ซี หนึ่งแปดแปด สามารถลดอุณหภูมิได้ ห้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส